ชื่อเรื่อง ร้านขนมปังวุ่นวาย ตัวละครหนึ่ง พิมพ์ เจ้าของร้านขนมปังใจดี แต่ซุ่มซ่ามสอง ต้นลูกค้าประจำที่แอบชอบพิมพ์สาม ป้าแจ่มลูกค้าจอมขี้บ่น แต่จริงๆใจดีสี่ น้อย เด็กส่งขนมปังสุดแสบ เริ่มเรื่องที่ร้านขนมปังของพิมพ์ พิมพ์กำลังจัดขนมปังบนชั้นวาง พิมพ์ พูดกับตัวเอง วันนี้ต้องขายดี แน่ๆขนมปังนุ่มฟูขนาดนี้ ใครจะอดใจไหว ต้นเดินเข้ามาพร้อมถือถุงขนมปังเก่า ต้น สวัสดีครับ พิมพ์ เออ ขนมปังที่ซื้อไปเมื่อวานนุ่มอร่อยมากครับ แต่มันติดฟันผมพิมพ์ โอ๊ย ขอโทษค่ะ คุณต้นเดี๋ยววันนี้ แถมให้เลยขอโทษจริงๆต้น ไม่ต้องแถมหรอกครับ ผมแค่อยากมาเจอคุณ ต้นหน้าแดง พิมพ์ เขิน อ่ะ อ๋อได้ค่ะ งั้นรอเดี๋ยวนะคะ จะอบขนมใหม่ให้เลย ป้าแจ่มเดินเข้ามาเสียงดัง ป้าแจ่ม พิมพ์ เมื่อวานป้าซื้อเค้กไปมันหวานไปนิดนึง ป้ากินแล้ว กลัวเป็นเบาหวาน พิมพ์ ยิ้มแย่แย่ เออ ป้าคะ งั้นรอบนี้ลดน้ำตาลให้ป้าแจ่มดีไหมคะ ป้าแจ่ม เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าหวานอีกนะ ป้าไม่มาแล้ว น้อยวิ่งเข้ามาพร้อมถือกล่องขนมปังล้มลุกคลุกคลาน น้อย พี่พิมพ์ ขนมปังมาแล้ว แต่กล่องตกในรถกระบะอะครับ พิมพ์ อึ้ง อะไรนะ แล้วมันยังโอเคไหม น้อย หยิบขนมปังยับเยินออกมา ก็โอเคครึ่งเดียวครับ ทุกคนในร้านมองขนมปังอย่างเงียบๆ ก่อนจะหัวเราะออกมา พิมพ์ โอ๊ย ร้านเราวุ่นวายขนาดนี้ ลูกค้าจะอยู่กันไหมเนี่ย ต้น อยู่สิครับ เพราะพิมพ์น่ารักที่สุดเลย ต้นพูดเสร็จทุกคนเงียบไปแป๊บหนึ่งก่อนป้าแจ่มจะพูดแทรก ป้าแจ่ม โอ๊ย น้ำตาลในขนมยังไม่หวานเท่าคำพูดของเธอเลยนะ ต้น ทุกคนหัวเราะพร้อมกัน จบ